เดี๋ยวจะให้คุณคังคังนะคะ สั่งก๋วยเตี๋ยวเองนะคะ เป็นภาษาไทย ลองดูว่าจะแบบได้ไหม ได้กินไหม
โอเค ไม่ยากเลยเออเอออินตาโฟต้มยำเส้นเส้นเล็กครับ
เส้นเล็กเย็นตาโฟต้มยำ
อ๋อเส้นเล็กอินตาโฟต้มยำแล้วก็หมูหมูแดงอย่างเดียว หมูแดงอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ไข่ต้มไหมคะ
อ๋อไข่ต้มแล้วก็มีอะไร
มาม่าเย็นตาโฟต้มยำค่ะ เผ็ดกลางรวมปลา
เอาเผ็ดกลางเหมือนกันครับ เอาเผ็ดกลางเหมือนกัน
ไข่ต้มไหมคะ
เอาเอาครับ
แล้วก็เอาเกี๊ยวทอด
แล้วก็ เอาเกี๊ยวทอดแล้วก็เอาแค่นี้ก่อนครับ เอาแค่นี้ก่อน โอเค ขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับ ไม่ยากเลย จริงไหมเข้าเพราะว่า เพราะว่าอันนี้มาบ่อย อร่อย ก็ ก็สั่งได้
อืม
ยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงกินอันนั้นรออีงอลิง ลิงเมโทลิงลิงลิงแล้วก็ขอ ขอแอปอแคป
ซอ
ลิงแคป
ซอ ซอ
ลิงแคปใช่ไหมครับ
ต้องถูกหรือเปล่าลองดูลองสั่งเขาแบบนี้ดูแล้วกัน
ลิงแคป
อ่าเดี๋ยวให้ทุกคน
แป๊บนึงแป๊บนึง我สั่งเลยสั่งพูดภาษาไทย
ให้ให้ทุก ต้องบอกว่าใช่ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ครับ เพราะว่า เพราะว่าน้องไม่เมื่อก่อนเคยสอนว่าถ้าเป็นแฟนใช่ไหมก็ผู้ชายพูดได้คาคาคาก็ได้
อืม
ใช่ไหมล่ะวันนี้สวยมาก คนนี้ทำไมสวยจังเลยอ่ะ
อือฮึ
ฮะ ทำไมสวยจังเลย
给大家教一个词
อะไรคะ
ข้างรัก
ข้างรัก
แล้วก็ให้ผู้บริหารเออให้คะแนนใช่ผู้บริหารไงนีเดอร์ผลซื้อให้ผู้บริหารช่วยคอมเมนต์ว่าแบบว่า
ผู้บริหารไทย อ๋อ
ช่วยคอมเมนต์ภาษาไทยว่าโอเคไหม
อันนี้กินแบบนี้ใช่ไหมครับไปใส่ตรงนี้ก็ได้
ได้ มาม่า
อืมให้ให้เพื่อนดูเลย
อ๋อ
อันนี้อร่อย จริงๆ อันนี้อร่อยมาก แล้วก็ อันนี้อันนี้อร่อยด้วยหมูเด้งใช่ไหมครับ แล้วก็อืมเส้นเล็ก แล้วก็ขอบคุณค่ะขอบคุณอืม อร่อย อินตาโฟต้มยำ อันนี้คืออะไรอ่ะอินตาโฟต้มยำเหมือนกันใช่ไหมครับ อันนี้คือผักอะไรคะ
บุ้ง
ผักบุ้ง
ให้ลองชิม เกี๊ยวปลา
เกี๊ยว ปลา ตา
ปลา
อ๋อเกี๊ยวปลา สั่งอันนั้นเลย
อะไร
สั่ง
หลังจากนี้จะให้สั่งเองทุกอย่างเพราะปกติมาด้วยกันก็คือไม่สั่งเองเลย
อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ
อัน ลูกชิ้นไงลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาแต่ว่าไม่มีเกี๊ยวปลาอร่อย เกี๊ยวปลาอร่อยกว่า เพราะว่าเขาเขียนผิด
เอาเขียนถูก
อืม
เอาเขียนถูก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขอไข่ ใช่ไหมครับ
นะ
ขอไข่
อะไรนะ
เขาพิมพ์ขอไข่
ซอโซ่
สอโซ่เหรอ เล่น สอเอ
รอรอเอ
ปอ ซอ เอโอไม่ใช่ซอแอซอแอปอ แซบ แซบ แซบแซบอีหลีใช่ไหมครับ
อืมอืม
แซบแซบอันนี้ อออเลงเลงแซบ อืมครับ
ถาดนี้นะครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ทำไมอยากกินอันนี้รู้ไหมคะ
อะ
ทำไมอยากกินอันนี้รู้ไหม
ไม่รู้
เพราะว่า เพราะอันนี้เหมือน เหมือนทำที่แป้ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำที่จริงใช่ไหมคะ ก็ ที่ที่จริง แป้งผมผม ก็กินแบบนี้เลยแต่ว่า น่าจะไม่เหมือนกัน อืมอันนี้เปรี้ยว แต่ว่าทำที่แป้ง ไม่เปรี้ยว เผ็ด โอ้ยทำไมเผ็ดจังเลย โอ้ย โอ้โหทุกคนอันนี้เผ็ดมากเลย นี่อะไรอ่ะ ขอบขอบขอบคุณครับ เฮ้ยอร่อย เก่งไหม มา ปกติคนไทยไม่กินแบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ปกติ คนไทยไม่กินแบบนี้ใช่ไหม
จริง
ก็ นี่ถ้าใส่ข้าวก็อร่อยเหมือนกัน อันนี้ ใส่ข้าวน่าจะก็อร่อย
อ๋อปาก
นี่
อืม
จริงเปล่า
ปากแบบนี้คนไทยเรียกว่าปากเบิร์น
เขาคนจีนก็ <coughs> เรียกว่า เซ็กซี่ใส่กรอบปลา คิดเงินครับ บายบาย บายบาย。